อันนี้เราไปส่งของเซเว่นแล้วก็พบรักกันเลยใช่ไหม
ใช่
เหรอเรื่องจริงเหรอเนี่ยชนะใจเขายังไง เขาสั่งเราบ่อยเราก็เลยมาเสร็จเราเฉยเลยหรือยังไงหุ้ยเรื่องจริงเหรอเนี่ยอันนี้แต่งแล้ว
ยัง
เฮ้ย อดใจหน่อย อดใจหน่อยนะใจเย็นนะ
เก็บตังค์อยู่
เก็บตังค์ไปค่อยไปโบ๊ะบ้าทีเดียว ราคาอยู่นี่นะครับดูนะ0 บาทนะ128 บาท120 บาทโอเคไหม ทำยังไงดีหั่นเลยเนาะ หั่นเลยเนาะอันนี้เราไปส่งของเซเว่นแล้วก็พบรักกันเลยใช่ไหม
ใช่
เหรอเรื่องจริงเหรอเนี่ย ใช่หน้าบ้านขอเบอร์โทรเฉยเลย
ครับ
หม้อจนติดมาทุกวันนี้
ใช่
เฮ้ย อิคิโนโตะเฮ้ย โอเคพบรักเพราะเซเว่นไรเดอร์เฮ้ย ไม่ธรรมดา อันนี้ถ้าคิดไว้ในใจแล้วชื่อลูกนี่ต้องเป็นอะไรแน่นอนนะเกี่ยวอย่างนี้เนาะ พบรักไรเดอร์ ชนะใจเขายังไง เขาสั่งเราบ่อยเราก็เลยมาเสร็จเราเฉยเลยหรือยังไงหุ้ยเรื่องจริงเหรอเนี่ยผู้หญิงมีใจบอกไม่ไม่ไม่อะแต่สั่งของกูจังเลย เราก็พยายามด้วยมาส่งบ่อยด้วยดิ mini heart ทุกวันเลย อันนี้น้ำต้มปรุงยังไงดี
เอาเป็นต้มแซ่บได้เลย
เอาเป็นต้นแซ่บนะเปรี้ยวนะครับปรุงเปรี้ยวหน่อย เฮ้ยยังไม่ได้แถมเลยว่ะ เนื้อเปื่อยไม่เอาเหรอ เนี่ยเนื้อเปื่อยอร่อยนะ เป็นเนื้อก๋วยเตี๋ยว อันนี้ถ้ากินแล้วมีอาการแบบยิ้มยิ้มบ่อยๆอย่างเงี้ยกับกันสองผัวเมียถ้ายิ้มบ่อยๆอย่างเงี้ย อาการเนี้ยนู่นเลยนะครับ3 กล่อง50ขนมหวานฝอยทอง ซื้อไปก่อนกันไว้ก่อนตัดไว้ก่อน อันนี้แต่งแล้ว
ยัง
เฮ้ยอดใจหน่อย อดใจหน่อยนะใจเย็นนะ
เก็บตังค์อยู่
เก็บตังค์ไปค่อยไปโบ๊ะบ้าทีเดียว เอามาเป็นต้มแซ่บแยกน้ำนะ กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วโอ้แม่งต่อมเสือกมันขึ้น กี่ปีแล้ว
2 ปี
เฮ้ยอิโนโมโตะ
2 ปีแบบ
อะไร อีลำยองมึงอิจฉาความรักเขา
เดี๋ยวสแกน
120 บาทตะกี้128ใช่ไหมอ๋อ120นะ แถมเนื้อค่าสัมภาษณ์ไปแล้วนะถือว่าเราเจ้ากัน โอเคขอบคุณมากนะครับ